สวัสดีทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้ด้วยนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มาอวดอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ เข้าเรื่องกันเลยครับ ซึ่ง ผมก็ไม่ได้อัพคลิปหลายวันต้องขออภัยด้วยครับ ไม่มีเวลาว่างเลย ตอนนี้ก็มีกล่องนะครับ Gem Gift นะครับ มาเปิดวางขายเป็นครั้งที่2นะครับ มันจะมีของอะไรอยู่ข้างในบ้าง ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ เพราะชื่อกล่องมันเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็ ในเรื่องด้านของเสียงรบกวนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไมค์ช็อตหรืออะไรเสียงลมหรืออะไรอันนี้ผมก็ ขออภัยด้วยนะครับ หรือมันอาจจะเป็นที่ช่องเสียบอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมแก้ไม่ได้ เข้าเรื่องกันเลย ก็ผมก็มี เปิดมาแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ แลกมาก็ได้ปีกทองนะครับ ถาวรนะครับ แต่คลิปที่แล้วไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ เพราะ ลืมไปซะสนิทเลยครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าหากพูดมากอะไรเกินไป ก็ มาเข้าเรื่องกันเลย เข้าเรื่อง3ครั้งแล้ว <laughs> ซื้อเลยดีกว่า รออะไรล่ะ ซื้อกล่องแรกมา sample ก่อนนะครับ 16,000 เดี๋ยวดูราคาก่อน ถ้า5กล่องมัน 80,000 นะ 7กล่องมัน 120,000 แล้ว5กล่องนี้เดี๋ยวขอคิด มันก็ไม่มีส่วนลดอะไรเลย โอ้โห 16,000 คูณ 5 มันก็ได้ 80,000 ซื้อมาเลย เดี๋ยวซื้อมากล่องเดียวก่อนมา sample โอ้โห ซื้อสำเร็จ โอ้ รออะไรอะ ขอเข้าโกดังสิ เปิดออกมา ร้องโถได้ปืนนี้ โอ้โห เอาไม่เป็นไรครับ ซื้อใหม่ครับ ซื้อที่กล่องไปเลย ไม่จำเป็น เอ้ย ไม่จำเป็นอะไร จำเป็นพูดผิดอีกแล้ว ซื้อสำเร็จ เฮ้ย ไม่เอาหน้า ซื้ออีกกล่องไปเลย ไหนวะ แพ็ค เฮ้ย ขอได้เลยวะ โอ้โห ร้องโถอีกแล้วครับ ปืนซ้ำนะครับ โอ้ อันนี้ก็ยังดีครับ โอ้โห ไม่มีของถาวรเลยเนี่ย เฮ้ย อย่างไรระเบิดถาวรก็ยังดี ไอเทมมอล ไปเมื่อกี้ซื้อไป โอ้ 3 อันแล้วเนาะ อยู่ไหนแล้ววะ แนะนำ ไอเทมใหม่ Gem Gift เฮ้ย อันนี้จะได้อะไรกันนะ เปิดมา โอเค เอ้ย เฮ้ย เราซื้อไป โอ้ย 3 ครั้งแล้วนี่หว่า ซื้อมาก่อนอีก1ครั้งไม่เป็นไรครับ โกดังเอาเปิดเราเปิดทีละอันนี่แหละ โอเค โอ้โห ได้มีด 90 วันก็ยังคุ้มค่า โอเค เราก็ซื้อเหมือนเดิมต่อเลยครับ โอเคเอา3ครั้งไปเลยครับโอ้ยแต้มไม่พอเฮียเติมเงินโอ้โหกดผิดโอ้ไม่เป็นไรลองใหม่ เฮ้ย เราก็ซื้อไปทีละอันไปเลย เราซื้อทีเดียวหมดไปเลยลุ้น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 หน่อย โอ้ย ซื้อไป ก็ ถ้าหากได้ของไม่ดีอะไรวันนี้เราจะมาสาธิตกัน โอ้โหอันนี้ก็ยังดี อีกแล้ว <laughs> ก็เราจะมาเปิดกล่องพวกนี้กันนะครับถ้าหากได้ของไม่คุ้มอะไรก็ดูคลิปนี้ไปเตือนสตินะครับว่าเติมไปแล้วมันจะคุ้มหรือเปล่านะครับกับของถาวร 8.5 ดาวที่เราอยากได้นะครับ โอ้ยหายใจไม่ทันเอาใหม่ ขอเคลียร์ของในโกดังก่อนครับเต็มครับ เดี๋ยว ขอเคลียร์แป๊บโอเคนะครับหลังจากที่เราเคลียร์ของอะไรเรียบร้อยเราก็มารับของในกล่องจดหมายนะครับ90 วันโอเคมีทอง60 วันรับดีไหม โอเครับมาให้หมดเลย อย่างอื่นก็ไม่มีแล้ว โอเค ขอให้ได้ขอให้ได้เฮียอยู่ไหนอะ มันจะได้อะไร เฮ้ยเดี๋ยวภาวนาภาวนาภาวนา 8.5 ดาวโอ้โห ถ้าได้ปีกนี้โอ้โห คือ เจ็บใจมากเลยนะครับถ้าได้1 2 3เนี่ยไม่รู้ อาจจะได้ของกากก็ได้ถ้าได้2 3สิ่งนี้ก็ยังดีนะครับผมไม่ว่าอะไรเลย เฮ้ยมาลุ้นกันใจเต้นตึกตักตึกตักเลือดอัดฉีดสูงสุด จะได้เลยเปิดดีไหมเฮ้ยคุยไม่อยากเปิดก่อนเฮ้ยเดี๋ยว กดทีนึงกด เพื่อเป็นกำลังใจเดี๋ยวขอทำใจแป๊บ โอ้ย มาลุ้นกันมาลุ้นกันตืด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 
แช่
เยี่ยมแม่ เปลี่ยน อะไรเนี่ย มันคืออะไร
Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day.
โอ้โห ใจแทบสลาย no มันเป็นไปไม่ได้ ต้องไปหาซื้อ time machine มาก่อนดีกว่า โอ้โห ไหนนะวะ โอ้ไหนชุด เฮีย โอ้โห อีเวน เฮ้ยอยากจะย้อนเวลากลับไปเลยนะเนี่ย ก็ ของมันก็ได้แบบนั้นนะ ไม่ได้มีอะไรดีๆเลย ก็ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ โอเค ส่วน ของถาวรก็มีอยู่2อย่างนี่แหละครับ โอเค 2อย่างนี้แหละ ก็งบเราก็หมดแล้ว คลิปนี้ก็ขอจบไปนาทีนี้ด้วยสำหรับวันนี้บายไปก่อนสวัสดี